ช่างปรีชาปาเก้ รับงานปูพื้นไม้ปาเก้ รับงานขัดพื้นไม้ปาเก้ทาเคลือบโพลียูรีเทน รับซ่อมแซมพื้นไม้ปาเก้หลุดล่อน รับซ่อมพื้นปาเก้โก่ง บริการงานขัดด้วยเครื่องขัดพื้นไม้เก็บฝุ่นที่สามารถขัดดูดเก็บฝุ่นได้ถึง
ชนิด
95% ให้ความเที่ยงตรงสูงในการขัดพื้นไม้ทุกชนิดทุกขนาด ดำเนินงาน
โดย
ช่างปรีชาช่างผู้ชำนาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะ ราคามาตรฐานผลงานคุณภาพ รายละเอียดเพิ่มเติม ช่างปรีชาปาเก้ให้บริการรับงานปูพื้นไม้ปาเก้ ขัดพื้นไม้ปาเก้ ทาเคลือบโพลียูรีเทน ซ่อมแซมพื้นไม้ปาเก้ หลุดล่อนซ่อมพื้นปาเก้โก่งโดยใช้เครื่องขัดพื้นไม้ชนิดเก็บฝุ่นสามารถขัดดูดเก็บฝุ่นได้ถึง
โดย ที่
95% สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0814403952 หรือ
0
0904094788 ที่สำนักงานร้านช่างปรีชาปาเก้